ค่ะวันนี้ ครัวแม่จูนพาแซ่บจะทำแกงเขียวหวานไก่จ้า เราก็ปอกมะเขือก่อนเนาะ เตรียมมะเขือแกงเขียวหวานไก่นะคะแบบโบราณ เราหั่นมะเขือ น้ำเนี้ย เราใส่เกลือไปด้วยนะเพื่อมะเขือจะได้ไม่ดำ กิน เนี่ยค่ะกินเที่ยงนี้เนาะ กินกับ ขนมจีน กินกับข้าวสวยก็ได้ ทำง่ายๆนะแกงเขียวหวานไม่ได้ยากนะคะ ส่วนผสมไม่มีอะไรมาก แต่เราซื้อ เรามีพริกแกงสำเร็จมาแล้ว แกงเขียวหวานเนี่ยค่ะ อันนี้เจ้านี้อร่อย แต่ส่วนผสมเขาจะเยอะหน่อย แกงเขียวหวาน แกงเขียวหวานไก่ นี่มะเขือพวงบ้านๆเลย ชาวบ้านมาขายด้วยนะคะ แช่น้ำไปด้วยกันกับมะเขือเนี่ยค่ะ เด็ดง่ายๆ เราเตรียมพวก นี่ไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะได้ทำ ส่วนผสมอะไรมั่งเดี๋ยวเรา ดูต่อไปเนาะ นี่เลยค่ะเราเด็ดมะเขือพวง แล้วแต่ชอบนะชอบมากชอบน้อยก็ใส่แล้วแต่นะคะ ใส่ไปด้วยกันจะได้ไม่ดำมะเขือจะได้ไม่ดำนะคะ เทคนิค แช่น้ำเกลือไว้ แล้วก็ เราก็ใส่พริกแดงหน่อยนะคะให้มีสีสัน พริกแดงนี่นะเราก็ผ่าครึ่งเลย แล้วแต่ถนัด โอ้โหมีดคมมาก นี่ พริกชี้ฟ้า เราก็เอา พริก ไอ้นี่ออก เพื่อความสวยงาม แต่งค่ะไว้แต่งแกงเขียวหวาน เอาไส้มันออก พริก นี่แหละค่ะ แล้วก็หั่นได้เลยค่ะ หั่นเป็นเส้นแบบนี้เล็กๆ แกงเขียวหวานก็ต้องมีสีสันเนาะ แล้วเราก็แช่น้ำไว้ แช่น้ำไว้เลย มันเป็นฝอยเล็กๆค่ะ นี่ใส่แช่น้ำไว้นะคะ แล้วก็ขาดไม่ได้ ใบมะกรูด เตรียมไว้เลยค่ะ ฉีกไว้ใบมะกรูด ฉีกแบบไหนก็ได้ ให้เป็นแบบว่าไส้กลางไม่มี ใบมะกรูด ก็ใส่นะคะ มันหอม จะใส่กี่ใบก็ได้นะคะ แกงเขียวหวานวันนี้ต้องอร่อยแน่ๆ ขาดไม่ได้ก็คือ โหระพา เด็ดใบไว้เลยค่ะ ใส่ไว้กับใบมะกรูดเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ แกงเขียวหวานต้องมีใบโหระพา ถ้างั้นไม่ใช่แกงเขียวหวานนะคะ เตรียมวัตถุดิบไว้เลย เดี๋ยวเราจะได้ทำได้ง่ายๆ ใส่เยอะๆก็หอมนะคะ เราก็มีส่วน เราใส่ก้อนเลือดด้วยนะคะ เราก็มาเตรียมหั่นเลยค่ะ ก้อนเลือดนี้ เราไม่ต้องเอาใหญ่มากนะคะ ให้พอคำ อันนี้เลือดไก่นะคะ ใครจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ ทำแบบง่ายๆ สไตล์บ้านๆ นี่เลยค่ะ เลือดไก่มันจะแข็งดีนะคะ จะแน่น เลือดไก่เรียบร้อย อันนี้ไก่นี่เราล้างแล้วนะคะ เราจะเอาส่วนสามารถจะเป็นส่วนเนื้อแล้วแต่ใครชอบไม่ชอบนะ อาจจะเอามีกระดูกด้วยก็ได้ เอาสะโพกก็ได้มาทำ อันนี้เอาเนื้อนะคะ เอาติดหนังด้วย ไม่อันนี้หนังก็ได้นะคะ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องเอา เอาแต่เนื้อก็ได้ แล้วก็มาตัด มาหั่นให้มันเล็กหน่อยนะคะ มีเครื่องในก็ใส่เครื่องในได้ จะทำแกงเขียวหวาน เนื้อหรือเขียวหวานหมู โอ้ยิ่งอร่อยเลยนะคะ ไม่จำบางคนไม่กินไก่เป็นเกาอย่างเงี้ยค่ะ บางคนก็ถ้าทำเนื้อก็ ไม่กินเนื้อก็เอาหมู เนี่ยค่ะเตรียมไปเลย หั่นเป็นชิ้นเล็กพอคำ มันจะได้สุกง่ายนะคะถ้าชิ้นใหญ่ไม่สุก เราก็เปิดแก๊สเลยนะคะเราก็จะใส่หัวกะทิไปก่อนนะคะ ไม่ต้องใช้ไฟแรงนะคะ เราจะไม่ได้ใช้น้ำเลยนะเราใช้หัวกะทิลงไป ให้มันแตกมันก่อนนะคะ เรามีทั้งหางมีทั้งหัว เราจะเคี่ยวหัวก่อน ให้กะทิแตกมันนะคะ ต้องหมั่นคน แตกมันแล้วเราก็ เนี่ยค่ะ เราต้องเคี่ยวหางกะทิก่อน ให้มันแตกมันปุ๊บๆแล้วเดี๋ยวเราจะใส่ เครื่องแกงเลยนะคะ พริกแกงเขียวหวาน เนี่ยจะเริ่มแตกมันแล้วค่ะ ไฟเบาๆนะคะไม่ต้องไฟแรงมาก หม้ออาจจะดูใหญ่หน่อย วันนี้กินอาหารภาคกลาง นี่ค่ะ เริ่มจะแตกมันแล้วนะคะ พอแตกมันแล้วเราก็ใส่นี่เลยค่ะพอเราก็ใส่พริกแกงเขียวหวานเลยค่ะ แล้วก็เคี่ยวพริกแกงให้หอม นี่ค่ะ ดูนะคะ ดูพริกแกง นี่ค่ะ พริกแกงต้องเดือดอย่างนี้เลย ต้องหมั่นคนนะคะ ให้หอมเลยค่ะ อันนี้ขึ้นหอมแล้วค่ะ เริ่ม อันนี้แล้ว เริ่มมีนี่แล้วค่ะ แล้วก็ เอาไก่ลงไปเลยค่ะ ไก่ลงไปเลยนะคะ เราจะยังไม่คนนะ เราก็เติม หัวกะทิที่มีอยู่นะคะ ถ้าน้ำมันน้อยเราก็ใส่ หางกะทิไปได้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ ก้อนเลือดไก่ก็ใส่ลงไปเลย เราจะพอให้มีน้ำหน่อย เราก็ใส่ หางกะทิไปด้วยนะคะ ใครชอบที่แบบความเข้มข้น ก็ไม่ต้องใส่หางกะทิไป นี่เลยค่ะ แกงเขียวหวานนะคะ สีไหมคะ ดูเห็นสีไหมคะ สีสัน เริ่มเดือดแล้วค่ะ ถ้าเดือดเราก็คนได้เลย ไม่งั้นกะทิ จะติดก้นหม้อ ขอเติมหางกะทิอีกหน่อยนะคะ เพราะชอบมีน้ำค่ะ กินกับขนมจีน เดือดแล้ว เราก็ปรุงรสด้วยน้ำปลา ใส่ไป1ทัพพีพอก่อนนะคะ ตามด้วยน้ำตาลปี๊บ ขออนุญาตใช้มือค่ะ น้ำตาลปี๊บนะคะ ต้องออกหวานหน่อยนะคะ แกงเขียวหวาน ใส่ไปช้อน ประมาณช้อนครึ่งค่ะ ผัดไป น้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลปี๊บใช้ได้เลยนะคะ ใครมีอะไรก็ใส่ได้เลย รอให้ไก่สุก เพิ่มเติม ผงนัว ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ ผงปรุงรสหน่อย แล้วแต่สูตรคุณชอบแบบไหนนะคะ รอน้ำเดือดไก่เริ่มสุก เราก็ใส่มะเขือพวงต้องให้น้ำเดือดนะคะ เราถึงจะใส่ได้ อันนี้เดี๋ยวเราก็ มาใส่มะเขือพวงกับมะเขือเปราะ ชิมรสชาติ แล้วเราก็ใส่ใบโหระพาแล้วก็ พริกแต่งสีแค่นั้นนะคะ ก็เป็นอันว่าเสร็จ เราก็พร้อมรับประทานได้เลย ตอนนี้เดือดแล้วค่ะ เราก็จะใส่มะเขือนะคะ มะเขือเราต้องใส่ตอนเดือดนะ มะเขือพวงกับมะเขือเปราะ มันจะได้ไม่ดำค่ะ แกงเขียวหวานบ้านๆสไตล์แม่จูน เป็นแกงเขียวเหวียวแล้วค่ะ เราก็กดนี่ลงเลยนะคะ พยายามอย่าให้มะเขือลอยขึ้นมานะคะ มันจะดำ เราก็ให้จม เราให้มะเขือ จมลงนะคะ เรามะเขือสุก เราชิมปรุงรสเรียบร้อยแล้วอร่อยแล้ว เดี๋ยวเราก็ใส่โหระพา ก็เป็นอันว่าจบ พร้อมกินพร้อมอะไรได้เลยนะคะ เดือดแล้วค่ะ จะสุกแล้ว เนี่ยค่ะ ดูมะเขือว่าสีมันใสขึ้นนะคะ เราจะเอานิ่มหรือจะเอากรอบ เราก็เลือกนิ่ม เพราะเราฟันไม่ดีกันแล้ว นี่นะคะ อันนี้ชิมรสชาติแล้วอร่อยแล้วค่ะ ทีนี้เราก็ ใส่ใบโหระพากับใบมะกรูดลงไปเลยค่ะ แต่งด้วยพริกหน่อยนะคะ ไม่เผ็ดนะคะ ให้มีสีสัน นี่เลยค่ะ ทีนี้เราก็ปิดแก๊สเลย โอ้โห แกงเขียวหวานหม้อนี้ เป็นแกงเขียวหวานเงินล้านเลยนะคะเนี่ย นี่ค่ะ แกงเขียวหวานทำง่ายๆ สูตรครัวแม่จูนพาแซ่บนะคะ นี่เลยค่ะ หอมๆยั่วๆเลยค่ะ มากินด้วยกันเลยนะคะ กินกับข้าวก็ดี กินกับขนมจีนยิ่งอร่อยเลยค่ะ มาเลยค่ะ ไปตักกินได้เลยนะคะ นี่เลยค่ะ เสร็จแล้ว หอมมาก หอมโหระพา น้ำข้นๆหน่อยนะคะ เอาสักถ้วยกันไหม มาเลยนะคะ แกงเขียวหวานค่ะ แกงเขียวหวานไก่ค่ะ นี่ค่ะ แกงเขียวหวานไก่ มาเลยค่ะ มาเอากันเลย ไปกินขนมจีนกับกินข้าวสวยได้นะคะ ขอแค่นี้นะคะ ครัวแม่จูนพาแซ่บค่ะ วันนี้ทำแกงเขียวหวานนะคะ สวัสดีค่ะ